ดีค่ะเด็กๆวันนี้ Kru Bumbam เนี่ยจะ มาพาเราเนี่ยเรียนเรื่องต่อไปนะคะ ครั้งที่แล้วนะเราเรียนเรื่องตัวเราพืชและสัตว์เนี่ยจบไปแล้วนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งนะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเราเรียนจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวเรานะคะ ส่วนประกอบภายนอก ส่วนประกอบภายในเราเรียนไปแล้ว ตาหูมือเท้าจมูกปากทำหน้าที่อะไร สมองหัวใจกระเพาะอาหารนะหวังว่าเด็กๆจะยังไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเนี่ยคุณครูจะ ทบทวนคุณครูจะถามนะว่าส่วนประกอบแต่ละส่วนนี่ทำมีหน้าที่อะไรมีอะไรบ้างนะคะ การเด็กๆลืมนะ ทีนี้แล้วเราก็มาเรียนว่าเออแต่ละหน้าที่เนี่ยทำยังไง การดูแลรักษาอวัยวะของเราเองทำยังไง ปัจจุบันนี้เราอยู่บ้านใช่ไหมคะหนึ่งเราต้องอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งอยู่แล้ว เวลามีอะไรเข้าตาห้ามขยี้ตาแรงๆนะคะ แปรงฟันวันละสองครั้ง ตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอ ไม่ใช่ปิดเทอมอยู่บ้านแล้วปล่อยให้เล็บมือยาวไปเล่นดินมาแล้วก็มาจับอาหารกินอันนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องรู้จักดูแลรักษาสุขภาพตัวเองถึงแม้เราจะอยู่ที่บ้านก็ตาม ทีนี้พอเราเรียนเรื่องตัวเราเสร็จแล้วนะคะอ่ะเห็นในภาพไหมอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงก็คือกิจกรรมที่ทำเนี่ยสอดคล้องกับอวัยวะยังไง อย่างเช่นเด็กผู้ชายคนนี้กำลังจูงสุนัขอยู่ เป็นกิจกรรมที่ใช้ก็คือเขาจะใช้อวัยวะดังนี้มีอะไรบ้างลูก ใช้มือในการจับสายจูงสุนัข ใช้ขาไว้เดินหรือไว้วิ่งใช่ไหมคะ ใช้ตาไว้มองอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือการทำงานร่วมกันปั่นจักรยาน เด็กๆปั่นจักรยานเล่นรอบหมู่บ้านอย่างเงี้ย เราจะใช้อวัยวะอะไรบ้างคะ การปั่นจักรยานหนึ่งใช้เท้าในการถีบจักรยานสองใช้มือในการจับแฮนด์จักรยานหรือจับที่จับเพื่อควบคุมรถใช่ไหมคะสามใช้ตาในการมองเห็นไหมใช้จมูกหายใจอย่างเงี้ยกิจกรรมทุกอย่างเราจะใช้อวัยวะ ภายนอกในการควบคุมการทำกิจกรรมนั้นๆอยู่แล้วนะคะอ่ะพอเราพูดถึงตัวเราเสร็จปุ๊บ อ่ะพอเราพูดถึงตัวเราเสร็จปุ๊บ เราก็มาพูดถึงพืชและสัตว์ในส่วนของพืชและสัตว์เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างเราเรียนเรื่องโครงสร้างภายนอก อ่าเช่นต้นไม้ต้นนี้ครูให้ดูคลิปก่อนๆครูให้ดูภาพสามมิติ ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งจะมีส่วนประกอบคือใบ ดอก ผลและเมล็ด รากแล้วก็ลำต้น ทีนี้ส่วนประกอบภายนอกของสัตว์คุณครูบอกแล้วว่าจะมีลักษณะคล้ายกับของตัวเราแต่สัตว์เนี่ยหลายชนิดเนี่ยเขาก็จะมีอวัยวะที่แตกต่างกันไปในภาพคือม้า ม้าก็จะมีหู มีจมูกมีตา มีปากมีขาแล้วก็มีเท้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นปลาปลาก็จะมีลักษณะเด่นออกมาก็คือเขาก็จะมีครีบมีหางใช่ไหมลูกอ่านก นกก็จะมี ปีกอย่างนี้ค่ะอ่านกก็จะมีปีกเนี้ยอ่าใช้ในการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันที่อวัยวะภายนอก ทีนี้เราเรียนตัวเราเราเรียนเรื่องหน้าที่ของอวัยวะ ในพืชและสัตว์ เราก็จะเรียนหน้าที่ของเขาเช่นกัน อย่างเช่นลำต้น มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ คำว่าชูกิ่งก้านใบคือให้มีลำต้นตั้งตรง พุ่งขึ้นไปบนฟ้าเพื่อรับแสงแดดใช้ในการสร้างอาหาร มีใบทำหน้าที่สร้างอาหารเพื่อให้พืชมีอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นนะคะ การสร้างอาหารของพืชจะได้น้ำตาล กับน้ำแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะคะอ่าดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์อ่ามีสีสันสวยงามเพื่อล่อแมลง ดอกก็จะมีหลายแบบหลายอย่าง มีทั้งมีกลิ่นหอม ดอกขนาดใหญ่ ดอกขนาดเล็ก ดอกเป็นช่อนะคะ มันจะมีความแตกต่างกัน ผลและเมล็ด ผลและเมล็ดก็จะมีไว้เพื่อใช้ในการขยายพันธุ์ เวลาหนูกินผลไม้ หนูโยนผลทิ้ง ก็จะนำ โยนเมล็ดทิ้งไว้ที่พื้น เมล็ดก็จะงอกกลายเป็นต้นใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ รากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะอ่ะทีนี้คุณครูจะให้ดูตัวนี้อ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงพืช อ่ะเรามาพูดถึงพืชนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงอ่าส่วนประกอบแล้วก็หน้าที่ของพืชไปใช่ไหมคะ พืชเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งหายใจได้สร้างอาหารได้นะคะ ดังนั้นส่วนประกอบในการเจริญเติบโตของพืช ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป พืชก็จะไม่มีชีวิต เหมือนกับมนุษย์หรือสัตว์ ถ้าสัตว์ถ้าช้างโดนตัดงา งาเป็นส่วนประกอบหนึ่งของอวัยวะเขา ถ้าคนโดนตัดแขน โดนตัดขา ถ้าโดนตัดขาเราก็จะไม่สามารถเดินได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นพืชก็เหมือนกัน ถ้าวันหนึ่งพืช ขาดส่วนที่ช่วยยึดลำต้นกับดินก็คือขาดส่วนของราก นะถ้าพืชขาดรากนะคะ พืชก็จะไม่มีส่วนที่ทำหน้าที่ดูดน้ำ รากมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุถูกไหมคะที่เราเรียนไป ถ้าไม่มีรากเขาก็จะไม่มีส่วนที่ใช้ดูดน้ำและแร่ธาตุ พอไม่มีส่วนที่ใช้ดูดน้ำและแร่ธาตุ พืชลำส่วนลำต้นหรือใบต่างๆ ก็จะค่อยๆหลุดร่วงเหี่ยว สุดท้ายก็ตาย พอตายบางครั้งอ่ะถ้าใบยังไม่ตาย พืชก็อาจจะเกิดการโค่นล้มได้ เพราะว่าไม่มีรากไงคะ ก็โค่นล้มหักล้มได้ง่ายนะ ดังนั้นส่วนประกอบเนี่ยของพืชเนี่ยมันมีความสำคัญ ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปจะมีผลกระทบกับสิ่งมีชีวิต พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะ อ่ะทีนี้ ในลักษณะที่เราพูดไป อย่างเช่นเมื่อกี้คุณครูบอกว่าดอกมีหลายแบบนะคะ เด็กๆมีทั้งแบบสีเหลือง สีน้ำเงิน อันนี้ดอกอัญชัน อันนี้ดอกดาวเรือง หรือชบาที่มีสีแดง พวกนี้มีสีเพื่อใช้ในการล่อแมลง หรือแม้แต่ใบ อันนี้จะเป็นอ่า แม้แต่ใบนะคะ ก็จะมี ลักษณะหลายอย่างนะคะ อ่า ที่ ช่วย ใน อ่า มีลักษณะแตกต่างกันออกไป อ่า อย่างเช่น ใบรูปหอก ใบรูปหัวใจ ใบรูปโล่ อย่างเงี้ยค่ะ รากก็จะมีรากแก้วกับรากฝอยอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูสัตว์บ้าง ในภาพเราจะเห็นนก นี่นกใช่ไหมคะ อ่า เต่า เห็นไหมลูก มีงู นะคะ มีปลา อย่างเงี้ย อ่า ลักษณะอวัยวะที่ครูพูดไปว่าอวัยวะภายนอกของสัตว์เขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น โดยทั่วไปที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์จะมีหู มีจมูก มีปาก มีตา มีผิวหนัง มีขาและเท้า ถ้านกเขาจะมีปีก ปีกจะใช้ในการเคลื่อนที่และการบิน นี่เป็นอวัยวะที่สำคัญของนกนะคะ สัตว์จำพวกเต่าปูจะมีกระดองตรงนี้ เวลามีภัยเต่าก็จะมุดเข้าไปในกระดอง กระดองนี้จะแข็งมากนะคะ ใช้ในการป้องกันปูเช่นกันนะคะ อ่า งูเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มที่ไม่มีขาแต่เคลื่อนที่ได้โดยใช้กล้ามเนื้อลำตัวนะคะ ใช้ลำตัวในการเคลื่อนที่ขดเลื้อยไปมา มาสัตว์จำพวกปลาจะมีครีบและหางนะคะ ครีบใช้ในการควบคุมการเคลื่อนที่ อ่า แล้วก็หางใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ พัดโบกไปนะคะ น่ะ ในภาพเสริมมาก็จะเป็นรูปปูเสฉวน เห็นไหมคะ อันนี้จะอยู่แถวทะเล ปูเสฉวนเนี่ยจะเป็นสัตว์ อ่า เป็นปูข้างในตัวเขาเนี่ยจะเป็นตัวนิ่มๆนะคะ อ่า เขาจะไม่มีกระดองในการป้องกันร่างกาย เขาจะอาศัยเปลือกหอยนะคะ ตัวเนี้ยมันเอาเปลือกหอย อาศัยอยู่ในเปลือกหอยนะลูก เพื่อปกป้องตัวเองนะคะ จะเปลี่ยนเปลือกหอยเมื่อมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมในภาพ ช้างเราเรียนการ อ่า เราเรียนใบโบกใบบัวนะคะ ช้างเขาจะมีงา งาเนี่ยจะเป็นส่วนที่เรียกว่าฟันของช้างนะคะใช้ในการขูดเกลือหรือหาหรือน้ำนั่นเองนะคะ อ่า มีงวง งวงจะเป็นส่วนที่เป็นจมูกของช้างนะคะ มีสองรูเหมือนกันเลยนะ กับคนกับสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ อ่า ใช้ในการหายใจหยิบจับสิ่งของต่างๆ อ่า วัวกับควายเนี่ยเขาจะมีเขา เขากับวัวของควายมีประโยชน์นะคะ ใช้ในการป้องกันตัวนะ อ่า อันนี้ก็คือลักษณะของส่วนประกอบภายนอกและหน้าที่ของส่วนประกอบที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะ ทีนี้เนื้อหาในวันนี้ที่คุณครูจะพูดถึงก็คือเรื่องของพืชและสัตว์ในท้องถิ่น เราเนี่ย เรียนเรื่องพืชและสัตว์เรื่องตัวเราไป เนื้อหาต่อมาก็คือเราจะต้องเรียนว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเขาอยู่ในบริเวณไหนที่เหมาะสม สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับสัตว์ชนิดนั้นๆ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เรารู้ว่าสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องการที่อยู่ต้องการสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของเขานะคะอ่าทีนี้พืชและสัตว์ในบริเวณต่างๆ อย่างเช่นในภาพเราดูในภาพในสภาพแวดล้อม อย่างเช่นในน้ำเราก็จะเจอทั้งพืชและสัตว์ ถ้าพืชเราก็จะเจอบัว อ่า พวกเนี้ยจะอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นแหล่งอาหารก็ได้ เช่นมีปลา เป็ดมากินปลาอย่างเงี้ย ปลาก็กินลูก กินแพลงก์ตอน กินกุ้งตัวเล็กๆเป็นอาหาร กบก็กินแมลงอย่างเงี้ยค่ะ เสือ อ่า อาจจะใช้บริเวณทุ่งหญ้านี่เป็นแหล่งที่อยู่ หรือกวางตัวนี้ใช้เป็นแหล่งหลบภัยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีลักษณะเฉพาะ มีแหล่งหลบภัย แหล่งที่อยู่อาศัย หรือเป็นแหล่งอาหาร อ่า การสำรวจพืชและสัตว์ในบริเวณต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันจะมีเยอะ มีหลากหลายชนิด ทั้งบริเวณสระน้ำ ทุ่งหญ้า สิ่ง อ่า สภาพแวดล้อมบริเวณพื้นดิน สวนหย่อม ทะเล อย่างเงี้ยค่ะ สัตว์แต่ละชนิดจะอยู่ไม่แตก อยู่แตกต่างกัน สวนหย่อมก็จะมีต้นไม้ บนต้นไม้อาจจะมีนก เนี่ย เหมือนที่เราเห็น นกแต่ละชนิดก็แตกต่างกันในภาพ นกกระจอกกับนกกระจอกเทศ มีคำว่ากระจอกเหมือนกัน แต่ลักษณะโครงสร้างเขาไม่เหมือนกัน นกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่บินไม่ได้นะคะ นกกระจอกเป็นสัตว์ตัวเล็กที่บินได้ นกกระจอกเทศจะใช้กำลังขาในการเคลื่อนไหวนะคะ วิ่งได้เร็วนะคะ อ่า นกตัวนี้ก็จะบินได้เร็วกว่า อะไรอย่างเงี้ย อ่า ทีนี้ อ่า ก่อนเราจะเข้าเนื้อหาต่อไปนะคะ อ่า เราจะมาทำใบงานนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูใบงานนะคะ ใบงานมี อ่า เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็ อ่า วันที่ที่ทำนะคะ อ่า จากในรูปเขาบอกว่าเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้าง และมีความอยากรู้อะไรจากภาพ อ่า ในภาพเนี่ยเป็นตัวจุดเริ่มต้นของบทที่เราเรียนเลยนะ คือสำรวจ สำรวจพืชและสัตว์ในบริเวณต่างๆนะคะ อ่า มาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกคือตัวอะไรคะ มอม้า ไม้โท ในรูปเราจะเห็นสัตว์ตัวไหนเอ่ย นี่ไง มอม้า มออามา มาไม่โท ม้า นะคะ ตัวแรกก็คือม้านะคะ ดูจากภาพก็ได้นะคะ ตัวที่สอง ปอเอ ดอเป็ด นี่เห็นเป็ดไหมคะ ใส่สระเอลงไปนะคะ ตัวนี้มีคำว่าไส้ ต้องเป็นไส้อะไรลูก ไส้ ไส้เดือนนะคะ ดอเอือนอเดือน อ่า ต่อไปตัวนี้มีลักษณะเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้ใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้ก็คือห่าน ห่าน อันนี้คืออะไรลูก แพะหรือแกะ ลักษณะทางแพะและแกะจะมีลักษณะที่ต่างแตกต่างกันนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นขน ขาวๆปุยๆอย่างนี้ก็คือแกะ นะคะ ตัวนี้เป็นนี่ตัวเล็กๆนะคะ อันนี้คือลูกเจี๊ยบ อ่า มีอะไรอีก นี่ไง ตัวนี้คืออะไรลูก เขียนมาเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าหนูเขียนแพะก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วมาเขียนแกะตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือแพะนะคะ นี่แม้เขาจะมีลักษณะต่างกัน แพะจะมีขนที่สั้นกว่าแกะ แกะจะมีขนที่ฟูนุ่มกว่านะคะ ตัวนี้ก็คือวออัว วัว แล้วก็สุดท้ายก็คือไก่ นะคะ สรุปว่าในภาพนะคะที่สรุปมาจะมีม้า เป็ด ไส้เดือน ห่าน แกะ ลูกเจี๊ยบ แพะ วัว ไก่ คำถามต่อมาจากรูป เด็กๆมีความอยากรู้อะไรบ้าง หนูอยากรู้อะไรบ้าง ให้หนูเติมลงไป อ่ะ อย่างเช่น ครูบั๋มจะยกตัวอย่าง ในภาพครูอยากรู้ว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้ อาศัย อยู่ บริเวณเดียวกันหรือแตกต่างกัน สัตว์ อาศัย อยู่ บริเวณใดบ้างนะคะ อ่า มาเขียนข้างล่างก็ได้ ข้อที่สอง คุณครูอยากรู้ว่า สัตว์พวกนี้ อ่า กิน อาหาร แบบใด ตัวเนี้ย ของข้อเนี้ยไม่มีผิดไม่มีถูก หนูสามารถเขียนยังไงก็ได้ให้อยู่ในภาพ ส่วนใบงานตัวนี้เด็กๆจะต้องตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก็จะได้คะแนนเต็ม ใครที่เขียนมาเฉยๆอ่ะ เขียนเหมือนคุณครูเฉยๆเนี่ย คุณครูจะให้ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าตกแต่งให้สวยงามคุณครูจะให้คะแนนเต็ม โอเคไหมคะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเป็นคลิปสั้นๆไหมคะ ไม่ยาวมากนะคะ สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นะคะ วันจันทร์เนี่ยให้เด็กๆทำให้เสร็จงานเราจะมีสองงานนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ที่เราทำไปแล้วก็คือใบงานที่หนึ่งที่สอง แล้วก็ ถึงใบงานนี้ก็คือใบงานที่สามนะคะ อ่า ให้เด็กๆทำให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ อ่ะ แล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ